วดซื้อขวด ซื้อขวดซอยแม่ใหญ่มื้อนี่ หน่วยเท่าไรแม่ใหญ่
ห้าพัน
หมอเออ ลูกสิเมาเบิดเด้ออืม รุดบ่ไรบ่แม่ใหญ่
ได้มาได้
หน่วยห้าพันบ่
ห้าพัน
หน่วยหกพันบ่ไรบ่
ได้เลย
<laughs> มามาเข้ามา สิเมาเบิดนี่เอาเข้ามาพี่ อืม เข้ามาโลดเข้ามาโลดเออสิเมาเบิดเด้อหน่วยหกพันนี่ต่อขึ้นบ่แม่นต่อลง
อืม
อืม เออมื้อนี้สิซื้อขวดน้ำเพิ่น เอามานับเบิ่งเบิ่งจักหน่วย นับเบิ่งก่อนมาเทียบตัวบ่จัก จักหน่วยล่ะ บ่แม่ใหญ่ จักหน่วย
สามสิบหก
สามสิบหกบ่นับเบิ่งก่อน นับไปเบิ่งเบิ่งหันแม่นอยู่บ่ เออมื้อนี้สิเมาหวดเพิ่นเด้อมื้อนี้เด้อ
สามสิบหก
สามสิบหกเนาะหน่วยหนึ่งห้าพันแม่นบ่
แม่น
รุดบ่ไหลบ่
บ่ได้
รุดหกพันบ่ไหลบ่
ได้อยู่
<laughs> เพิ่นว่ารู้เขารุดหกพันบ่ไหลเพิ่นว่าได้แต่หน่วยห้าพันเพิ่นว่า อืม แม่ใหญ่เพิ่นว่ารุดหกพันบ่ได้ได้แต่หน่วยห้าพัน เมาเบิดเด้อ เบิดแล้วติเบิดยังได้ว่ายังมีอยู่บ่
บ่หมดแล้ว
บ่แต่ว่ายังมีอยู่ซั่นดอกคันมีสิเอา อยากได้จักห้าสิบหน่วยซั่นดอก
อืม
สามสิบหกหน่วยมันถือเท่าไหร่ล่ะ มันไม่ใหญ่
จ้า
อืมได้มันถือได้เขาสิเอาเงินให้คันได้บ่ถือเนี่ย ลุบทั้งเจ้าได้เนี่ย
มันใช่แปดล่ะ
ฮะแม่นบ่
แม่นดอก
ถือคักแล้วบ่
ให้สองแสนแห่งดี
อืม
ให้แม่ใหญ่สองแสนแห่งดีเลย พอดีสองคนปันกัน
มื้อนี้เมาหวดนะเพิ่นพี่น้อง สามสิบหกหน่วยตัวต่อหน่วยห้าพันต่อเพิ่นหกพันก็บ่ได้โอ้ยแม่ใหญ่นี่ก็ได้ เอาเงินให้เพิ่นก่อนเด้อนี่เด้อ เอาแม่ใหญ่มาเอา อ่า ขอบใจเด้อ เออ โอ้เพิ่นมาแต่บ้านโพนสะอาดเพิ่นได้นี่ล่ะ เมืองโขงเพิ่นมาขายหวดก็น่าว่าสิเอาไปส่งตลาดเห็นก็เลยซื้อซอยเพิ่นมานี่
อืม
ถือแล้วว่าไม่ไง
ถึกแล้ว
หมอเออเที่ยวนานี่รูทหกพันเด้อ
ใจ
เอาโชคดีโชคดี
ขอบใจหลายๆแท้ได้ซื้อซอยแม่ยา
ขอบใจว่ะเออ สบายดีสบายสบายดีคนนี้ติ
อยู่ไสนี่
<laughs>